อืมโอ้ยถามข่าวถามข่าวถึงน้องถุงเงินแหม
อ่า
เออเป็นจังไดหลังเทหลังเลขออกแล้วน้องถุงเงินไปอยู่จังได
น้องทงเงินก็ น้องทงเงินก็ไป อยู่กับแม่เฮียงแหละที่แรก
โอ้
ก็แม่เฮียงแล้วมันเพิ่นก็เลยไปหายายเพิ่น
อืม
ไปหายายทุ่ม
เออ
หายายทุ่มแล้วมันเพิ่นก็ได้ได้เลขมาเพิ่นก็เลยว่าแม่แม่
เออเพิ่นไปเล่นอยู่กับยายทุ่มพุ่นน่ะ
มันไปเลยกับยายทุ่มไปหาพ่ออยู่
เอ้ เออเพิ่นมาหาพ่อไว้ตอนไหน
เพิ่นไปหาพ่อไว้เพิ่นว่าเพิ่นไปกินน้ำเพิ่นก็เลย
อืม
ไปเล่นอยู่ด้นเติบอยู่
อ๋อ อืมอืม
เพิ่นเล่นจนค่ำพุ่นล่ะเพิ่นจั่งได้ไป
เออ
เพิ่นว่าพ่ออยู่ห้องอยู่เพิ่นน่ะแม่เพิ่นน่ะ
เออ
พ่อยายห้องก็อยู่หั่นล่ะ
เออ
อยู่วันนำพ่อก็เลยไปเล่นนำยายพักหนึ่งก็ยายไปเขียนเลขให้บักนายเพิ่นว่า
โอ้ยายทุ่มได้เลขละติ
ให้หลานละตัว
เอออันอันงวดแรกเพิ่นให้อันถุงเงินมาตัวใดก่อนงวดที่แล้วไหม
งวดที่แล้วน่ะเพิ่นให้มา16กับ43
โอ้ แตกสองตัวล่าง
43เพิ่นให้16กับ43มา
เออกับบ่ได้เนี่ยอันอัน
ก็เน้นให้แต่ 43 34กับ16
โอ้บ่ได้ลงให้ FC ตัวนี้ล่ะคือ 43กับ 16นี่ล่ะ
ก็บอกว่าให้ลงให้บ่ไหวลงอยู่ก็บ่ลงให้มัน46 ก็บ่
เออว่าเลขมันหลายตัวโพดเนาะก็เลยบ่ได้ลงให้
เพราะว่าเลขอันถุงเงินขั้นยายทุ่มมาให้นี่
เออ
ระวังดีๆเลยพี่น้อง
แม่น
ยายทุ่มมาไม่ตัวแดงจึงเครื่องเด้อ
คัน เอออืมแต่ว่ามีงวดก่อนนี่ก็สิบ่นำเพราะหยังพระยายทุ่มเอามาให้หันเลขเขียนเส้นหน้าผากไว้อัน 67กับอันเลขสามตัวอัน967เนาะ
อ่า อืม
ก็เลยว่าโอ้ยของยายทุ่มบ่มางวดนั้นก็เลยงวดที่สองมาบ่บ่บ่เขียนลงให้มันออกซ้ำ
โอ้ยนั่นแหละ
เขียนใส่ท้อง
เอองวด
เขียนใส่ท้องอะไรบัดนี้เขียนเขียนใส่ท้องมาได้สามตัว
เออ บาดนี้เขียนเททองมาให้ติ
เอา
เออเขียนใส่ท้องทงเงินมา
ปาดโต
ทงเงินว่าแม่แม่ว่าซั่นว่าเฮียงก็นอนอยู่ว่าเฮียงนอนอยู่ใด
เออ อืม
นอนอยู่บัดนี้
อืม
แม่แม่เพิ่นน่ะผู้ใดมาแม่อยู่ไส
เออ เออ
จับอยู่
โอ
แม่แม่มันก็เลยว่าแม่แม่อันทงเงินได้อันเลขมาเพิ่นน่ะเฮียงก็เลยเบิ่งว่า
้
มันเป็นที่นั้นที่ยังเป็นสีแดงๆนำท้อง
โอ
อิหยังนั่น้ เขียนมาแดงๆยายเขียนเลขให้เพิ่นว่า
เออ เออ
ยายเขียนเลขให้เป็นสีอันแดงๆเพิ่นน่ะ
เออ
มันก็เลยว่า เอ้าเลขก็ได้สีแดงๆมันเป็นยายเขียนใส่ทองให้สีแดงบ่ต้องเงินเลยว่า
อืม
เงินมันก็ว่า อันไอ้แม่เบิ่งเบิ่งเพิ่นว่ามันดินหมอคือหยังมันติดท้องเพิ่นว่า
อืม
มันยังติดท้องนำอันท้องของเงินเพิ่นว่า
อืม
แล้วเพิ่นก็เลยว่า อันให้แม่เบิ่งเบิ่งเปิดไฟเบิ่งเพิ่นว่า
โอ้
โอ้
เปิดไฟเบิ่งอันเปิดไฟเบิ่งเพิ่นเห็นเลขน้ำทองเพิ่นเนี่ย
เออ
ครับ
เห็นเลขน้ำทองเอ้าถุงเงินมันเลขตัวนี้มันก็เลยว่าจั่งซี้
เออ
อืม
มันเลขแม่ตัวใดเพิ่นว่าผมบ่เห็นได้เพิ่นยังของเพิ่นน่ะ
เออ
โอ้
ของมันก็คนอ้วนเนาะ
เออ
คนอ้วนมันก็เบิ่งท้องเพิ่นบ่เห็นมันก็อยู่ข้างใต้ท้องเพิ่นมันอยู่ข้างใต้น่ะ
อืม
บัดนี้เฮียก็ว่านั่นเด้มันอยู่น้ำท้องมันง่ายนั่นเด้ลูกเขาเลยว่า
อืม อันฝันบ่คือบ่ฝันนี่
ผู้ใดเพิ่นว่านายเนี่ยผมบ่เห็นเพิ่นว่ามันแม่สิเบิ่งเบิ่งเปิดไฟเบิ่งก็เลยว่าประมาณตี4นี่ล่ะนี่หูเมื่อ
โอ้โอ้ อันไม่เฮี้ยงบ่ได้ฝันตินี่
บ่ได้ฝันยังว่าเห็นจริงก็ยังว่า
โอ้
โอ้
แต่ว่าถุงเงินเพิ่นไปเอามาน้ำยายเพิ่นยังว่า
อืม
ตัวนี้บ่ได้ฝันใดของของเงิน
อืมอือๆ
โอ้ปะ
ยังมาให้สดๆ
ตีสี่
ตีสี่ลุกขึ้นมาอั่นเบิ่งอันบอกเพิ่นเห็นเลยเพิ่นท้องเพิ่นแล้วบัดนี้ก็เลยเบิ่งนาฬิกาว่าตีสี่
ครับ
อืม
ก็เลยแม่แม่เพิ่นว่ายายเขียนเลขให้ผมอีหยังเพิ่นน่ะมันอยู่ในท้องยายเอาไปให้แม่มึงเด้อมันง่ายเพิ่นน่ะ
อืม อืม
นำเพิ่นลาเพิ่นน่ะ
อืมอืม
เอิ้นแต่บักหลาเอิ้นหลานเพิ่นน่ะ
เออ อืม
นายเพิ่นครับครับเพิ่นน่ะผมจะไปให้แม่ผมขอเพิ่นน่ะ
อืม
ก็เลยว่าเอาไปให้พ่อกับแม่มึงเด้อเพิ่นน่ะ
อืม
ไปฮอดพ่อกับแม่มึงเด้อเพิ่นน่ะ
อืม
ครับครับเพิ่นน่ะมันก็ก็นายเฮียงเบิ่งมันก็เห็นเลขมันก็
อืม เห็นตัวใดบัดนี้
เห็น เห็นแปดแปดหกสอง
แปดหกสอง
โอ
แปดหกสอง้น้ำทองเพิ่นน่ะ
แดงจะครึ่งเลยบ่
อย่างนี้คือน้ำทองเพิ่น
โอ
ก็เห็น้คือบางหันบางเด็กสิบหกกันล่ะ
เออ
มันก็แล่นไปแล่นมาแล่นไปแล่นมาเห็นก็เห็นบ่ถนัดมันก็เห็นวิธีเบิ่งก็เลยว่าเบิ่งเลขนี่มันมันแล่นไปแล่นมาคือเลขอันเลขออกนำเลขคุณนั่นน่ะ
เออ
โอ้เละหมุนเลื่อยๆๆๆ
คืออยู่ในโทรโทรทัศน์จังซี่น่ะ
เออ เออ
มันก็แล่นน้ำทองมันวับอยู่วับอยู่เปิดมันก็เห็น้ตัวแดงขึ้นมันก็แวบอยู่แวบอยู่
โอ
เออ
มันนี่ก็เลยเห็นน้ำทองเพิ่นมันก็เลยอ้าวของมันดีดีๆเบิ่งแม่สิเบิ่งมันอันมันแล่นน้ำทองมาเลย
เออ เออ
มันก็แล่นวัดวัดเลขทันที
เออ
แต่แต่นั่งเบิ่งอยู่ก็เปิดไฟมันบ่เห็นมันก็เลยเปิดไฟมันก็แล่นมาตัวมันตัวมันสิออกนั่นมันขึ้นสีแดงเลยแหละน้ำทอง
อืมอืม
แปดหกสอง
แปดหกสอง
เออมันนี้ก็มันก็เลยว่าเลขล่างแต่ตัวมันเลยว่าเลขล่างย่าเขียนให้มันที่ละแม่เป็นเลขล่าง มันก็เป็นเลขแบบไข่อันแต่หุ่นมันก็แล่นขึ้นก็เป็นเลขเก้าสอง
เออ โอ้แปดหกสองแปดเก้าสองตัวเดียวกันตัวนี้
เดียวกันแล้ว
เออ
เก้าสอง
เออเก้าสองหกสอง
รับไว้ให้เรียบร้อยเลย
เออ ครับเรียบร้อยเลยบ่ยากเลย
ก็ให้แค่นั้น เห็นแค่นั้นมันคล้ายๆออกคือเลขหุ่นคือเฮาเบิ่งโทรทัศน์
อืม เออเออมันมันไหลไปคือยังอยู่ในโทรทัศน์เนี่ย
มันไหลน้ำทองมันไหลน้ำอันคือเลขหุ่นเฮา
โอ้
มันไหลน้ำทองมันไหล
อืม
เก็บไว้ปะ
เออ เออ อืมมัน
มันไหล หลับขึ้นท้อง
เออ อืมโอ้มันไหลไปคือจังงั้น
ไหลคือเลขหุ่นมัน
โอ้คือจังในโทรทัศน์มันไหล
ยามมันสิมันก็ยึดจึก
เออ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 
ยึดจึกเห็นนั่นน่ะมันสีแดง
เออเออเออเข้าใจบัดนี้เข้าใจ อืมเข้าใจแล้วมันไหลมันย้อนไปจังซั่นครับอีซี่ครับ เลขอยู่ในท้องน้องถุงเงินแฝวเลขไม้กับยายทุ่มยายทุ่มเขียนใส่ท้องให้แต่ว่ามันไหลมาทีละตัวตีมันไหลมาเป็นชุดเลย
ไม่ต้องมาใส่จังซั่น มันจะล้าน เออ มันก็ไหลไหลไหลขึ้นมันยามมันสิอ่อนนี่มันสิอยู่มันก็หยุดจึกโลด
โอ้
ทั้งท้องเพิ่น
อือหยุดทีละตัวตีหยุดทีละสามตัวรถ
สามตัวเลยแล้วพร้อมกัน
หยุดพร้อมกันสามตัวเลย
ครับ
เออสองตัวมันก็หยุดจึกคือทั้งเลขสองตัว
เออ
คือคืออันมันออกเลขล่าง
เออเออเออ
มันเป็นแบบนั้น
อืมเออ
โอ้
แปดสองหกโอ้เป็นหกสองเออ
แปดหกสอง
เออ
อ่า แล้วก็สองตัว
แล้วก็ สองตัวก็มี
สองตัวก็หกเก้า
ฮะ
เออ ตัวไหนแท้สองตัวนั่นน่ะ
โอ้ผิด อันสองเก้า
เนี่ย
เก้าอันอันเก้าสองเราผิดออกผิด
โอ้ก็ว่าสันแม่นเนาะอย่าให้ FC
อืม
ผู้บานเลยเมื่อยก็เลย
สับสนเด้อ เออ
ว่าหลุดปาก
บอก
เอออย่าหลุดปากเด้อ
บ่เนาะบาดเนี่ย
บอกผิดบอกผิดหัวถือด้วยออกออกตรงนั้นซะละ
FC เพิ่น สับ เออสับสนนี่เออเพิ่น
เออ
เออ
แฮงงงๆอยู่ตั้งแต่คลิปที่แล้วก็ได้อืมเพิ่นว่าไม่เฮี้ยงเว้ากลับไปกลับมาอยู่จนลืมจนว่าเว้าอีหยังว่าซั่นว่า
อ่า
เราก็ไปก็มานี่
อ
อืมื
ม
เมื่อย
แห่งว่าแปดหกสองเลขล่างสองตัว
เก้า
เอาสอง
เก้าสองเห็นปะ
อืม
เออ มันมาหยุดจึกเลยวะติ
ถือว่าเรา ย้ำทีนึง
เห็นปะล่ะ
จะได้
มันมาหยุดจึกเลยวะติสันเลขเนี่ย
เออเออ
โอ
ที่เราตร้งนี้มันหยุดจึกหมด
เออ
สีแดง
โอ้
คือคือทั้งฝ่านั่นแบบเดียวกันเพราะว่าตอนนั้นมันเรียน
เออ เออ โอ
มันเรียนน้ำอ้ยู่น้ำมันตัวอันที่เที่ยงเที่ยงของเที่ยงน้ำเที่ยงฟันมันอยู่น้ำมันนั่น
เออ
น้ำแบบสายลุง
โอ้ อันตัว
โอ้
อัน เออ
ของเที่ยงเห็นมันอยู่สายลุง
เออ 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 อันนี้อะ
ของทงเงินน่ะมันอยู่น้ำทอง
โอ
โอ้้
อืม
เออ
มันอยู่ในท้องมันก็เลยไหลอยู่หันในท้องหันละ
มันก็ไหลแบบว่าใครเด็กออกทีวีนั่นคือโทรทัศน์นั่น
อ่าอ่า
ก็แล่น
เออ เออ เออ
แล่นคือเลขหุ่นนี่นะ
เออ โอ้ไม่เฮี้ยงเราเห็นคักนะ
มันแล่นคือเลขหุ่นก็นั่งเบิ่งนั่งเบิ่งว่ามันบ่เห็นหุ่งก็เลยเปิดไฟเบิ่ง
อืม อืม
เมื่อวานนี้เห็นบอกเป็นอันเป็นกับแก่มาให้เด็กน้อยเห็นน่ะ
เนี่ย
ไม่ใช่เหรอ
เออ
ช่วยฟังเป็นกับแก่
เออ
หืม
มันอีจิกมันเห็นก่อนแดงจึงครึ่งตาแดงแต่อีจิก
เออ เออ
อีจิกกำลังนั่งกินข้าวอยู่ อันกับเฮียงนั่งอยู่มันมันก็แดงจึงครึ่งก่อนก็เลยว่าว้ายเพิ่นเอาตัวน้อยขึ้นมา
เออ
ที่ยังตาแดงจึงครึ่งอันคือคนขึ้นมา
เออ
อันคนนี่เพิ่นว่าบุบบับบุบบับให้ให้ให้อันนี้จิกเห็นเพิ่นน่ะโอ้ยจิกย่านจิกไปก่อนเด้อเพิ่นว่า
เออ อืม อืม
เฮ็ดให้จิกเห็นมันนี่
อืม
มันอีนวลมาอีกเฮียงก็เลยว่านวลนวลมาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่เบิ่งอีหยังทงเงินมาหาป้าน้อย
อืม
ทงเงินมาหาป้าน้อยมาเบิ่งนี่ว้ายอีนวลว่าน้องทงเงินตัวนี้ว่าซั่นว่า
อืม
น้องทงเงินตัวนี้อัน ตามแม่มาอันตั้งบ้านบ่ลูกให้นวลวางสิครับครับพะนะนะเว้ากับอิหยัง
อืม เออ
ครับพะนะอีนวลบ่ได้ยินเด้แต่ว่าครับครับกับอิหยังอยู่ซั่น
อืมอืม เออ
เออครับ มันนวลก็ว่าบอกเลขน้องนวลแหน่
อืม เออ
น้องเงินบอกเลขน้องนวลแหน่เดี๋ยวผมสิบอกเพิ่นว่าเอานำแม่ผมเด้อเพิ่นว่า
อืม เออ
มันนี่อันนั้นแม่ผมเด้อผมให้แม่ผมแล้วเพิ่นว่า
โอ
มั้นมันก็เป็นกระแสเนาะมันเขาเห็นเนาะ
อืม เออ
ตาแดงครึ่งๆเขาเขาแท้
อืม
ก็ถ่ายรูปก็ให้เบิ่งอยู่เด้อ
ติ
ดำคืออยู่
อืมตำคือเรืออยู่
ก็ดำตัวเพิ่นถ่ายเพิ่นขออยู่นำมันเพิ่นมาให้เขาเห็นเพิ่นมาให้อีนวลไปหยิบเห็น
ติ อืม เออ เออ
นวลก็นวลก็บ่ย้านนวลก็ถุงเงินเนาะถุงเงินบ่ว่าซั่นว่ามาหาแม่ตามนี่ว่าอยู่ถึงฮอดทั้งบ้านบ้านเนาะว่าซั่นว่า
เออ เออ
อยู่แต่ปีแต่ปีก็บ่เคยเห็นถุงเงินคนไปเห็นถุงเงินเนาะเพิ่นว่าจั่งซี้ไอ้นวลว่าจั่งซี้
เออ อืม
มันไอ้นวลก็ว่า อันนั้นมาหาตามมาฮอดอันทางบ้านเนาะว่าซั่นว่า
เออ
ไอ้นวลว่า
อืม อืมแห่งว่า อันเพิ่นเลขร้อยมาเอ่อเลขอยู่ในท้องเพิ่นแดงจังคือคือแปดหกสองเก้าสองนะ
เก้าสอง
อืม เอานี่ครับ FC ครับน้องถุงเงินมาให้แล้วครับ FC ครับอ่าไปเอาเลขลำไยทุ่มเด้อครับเด้ออันนี้ไปเอาเลขยังไยทุ่มมาเนาะครับเนาะ
เขียนให้
แปดหกสองกับเก้าสองล่าง มันตัวเดียวกันครับ FC ครับเก้าสองหกสอง
อ่ะ กลับไปพร้อมเรียบร้อยเลย
เอ่อคนกลับมาให้พร้อมเรียบร้อยเด้อครับเด้อ FC ครับผมอืมนี่ครับ โอ้
ของแม่เฮียงนี่มั่นใจแรง
เออ
ของแม่เฮียง
เอาเอาครับ FC ครับกะนี่คือเป็นของน้องถุงเงินเพิ่นให้มาเนาะครับเนาะอืมสามตัวบนแปดหกสองสองตัวล่างเก้าสองครับ FC ครับอืมแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ FC ครับผมอ่าแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะก็ว่าเอาสิได้เอ่อเอาไปเสี่ยงหาหยิบจับลอตเตอรี่ก่อนครับ FC ครับลอตเตอรี่ออกมากะ ไปหาหยิบจับไว้เนาะครับเนาะอ่ามักกระจัดขัดกระพานเด้อครับเด้อของถุงเงินเพิ่นให้มาจังสี่นะครับเนาะ
เป็นแนวทางเป็นแนวทาง
อืมเป็นแนวทางไว้
หลายคือพ่อพัง
ครับอืมเอ่อสื่อพอฟังเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวอัน ฝันดีแล้วสิบอกอีกว่าของเงินเพิ่นมาให้ย้ำ
แต่ว่าอ่าปึ๊ด โอ้ขั้นขั้นน้องถุงเงินมานี่มีเฮียงที่โทรมาบอกรถบ่
แม่น
อืม
จากเงินก็อยู่
ครับ
บ่อยู่อยู่บ้านบ่ได้มานำ
ครับผมเนาะขอบคุณขอบคุณเอฟแม่เฮียงหลาย ๆ ที่ให้แนวทางมาเนาะครับเนาะเป็นสื่อสารจากน้องถุงเงิน มาฝากมาตอนกับ
อ่า
FC ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะอ่าตามที่รอคอยมาครับ FC ครับอืม
เฮ้ยน้องเอาเงินนำพ่อเพิ่นตั่ว
ครับฟังให้คักเด้อครับเด้อ FC ครับเพราะว่าบางครั้งนี่น้องถุงเงินมาบอกโค้งสุดท้ายนี่เพิ่นสิมาย้ำตัวใดเนาะครับเนาะ FC ครับผมอ้าวขอบคุณขอบคุณ FC ที่ติดตามชมคลิปน้องถุงเงินมาทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ
ครับผม
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีงามครับผม
ครับผม สวัสดีครับ